สวัสดีครับ ผมบุริจากช่อง Puntae Channel นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำไว้ และในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้เจ้าโฟมโรลเลอร์นี้นะครับว่ามีท่าทางแบบไหนบ้าง ในคลิปนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างประมาณสี่ท่านะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบทำกันนะ ส่วนท่าอื่นที่มันมีความยากมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยครับ โอเคครับ โดยผมจะเริ่มไปจาก lower body ไป upper body นะครับ จากล่างขึ้นบน อ่ะ ท่าแรกผมเริ่มจากจุดที่ล่างสุดเลยนะ อันนี้เนี่ยนักกีฬาหลายๆคนชอบทำมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะนักกีฬาวิ่งนะ ท่าแรกก็คือท่านวดกล้ามเนื้อน่องครับ โอเค ผมจะแบ่งเป็นสามเลเวลนะ เลเวลแรกก็คือใช้สองข้างเลย ขึ้นไปอย่างนี้นะ ระดับแรงที่กดนวดลงไปบริเวณน่องนะครับ จะน้อยหน่อย อ่า จะสังเกตว่าตูดผมจะยังติดอยู่ที่พื้นนะ จะเราจะไม่ยกลอยนะ อันนี้จะเป็นการ warm up หรือว่าทำความคุ้นเคยกับเจ้าโฟมโรลเลอร์นะ โอเค ถ้าเราเจ็บมากเนี่ย แค่นี้เนี่ย ก็ตึงแล้วนะฮะ ถ้าเราตึงมากเนี่ย บางทีการกดนวดเบาๆแบบนี้เนี่ย ก็จะรู้สึกเจ็บแล้ว อันนี้เนี่ยสำหรับผมที่ไม่ได้ตึงหรือว่าไม่ได้เจ็บมากเนี่ย ก็จะยังไม่รู้สึกนะสำหรับในระดับนี้ ต่อมาเพิ่มเติมเราจะยกก้นขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปที่น่องของเรานะ จะสังเกตว่าผมสามารถเลือกได้เลยว่าจะนวดน่องตรงไหนนะฮะ ว่าจะเป็นส่วนนี้หรือว่าจะสูงขึ้นมาหน่อยนะ เราสามารถเลือกได้เลย อ่า นี่ผมขยับขึ้นมาก็ได้ เราก็ไถ วิธีการไถง่ายๆเลยก็คือเราจะไถเป็นระยะสั้นๆนะฮะ เราจะไม่ไถยาวแบบนี้ เห็นไหม ถ้าผมไถยาวแบบนี้นะ แขนผมจะเกร็งมากเกินไปนะ และน้ำหนักที่กดนวดที่น่องนะ ก็จะน้อยด้วยนะ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ประสิทธิภาพนะ ทั้งเมื่อย ทั้งไม่ได้ประสิทธิภาพในการนวดด้วย อ่า เพราะฉะนั้นกดแค่สั้นๆพอ ไถแค่สั้นๆพอ หลักการสำคัญในการใช้โฟมโรลเลอร์นะ เราอย่าไปเกร็งในจุดที่เราต้องการนวด เช่นผมต้องการที่จะนวดน่อง ผมห้ามเกร็งน่องนะ เพราะว่าถ้าผมเกร็งน่องจะเป็นไง คือน่องผมเนี่ยแทบจะไม่ยุบเลยนะ ถ้าผมเกร็งน่องเนี่ย นี่แหละ เราห้ามเกร็งในส่วนที่เราจะนวดนะครับ โอเค เลเวลต่อมานะฮะ จะการลดการกระจายน้ำหนักบริเวณที่เราต้องการจะนวดนะ ซึ่งก็คือการเหลือแค่ข้างเดียวครับ เราจะเหลือข้างเดียวแบบนี้ แล้วเน้น แล้วเน้นการถ่ายน้ำหนักไปตรงที่เราต้องการที่จะนวด ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ข้างที่เราต้องการจะนวดเนี่ย มันจะผ่อนคลายลงเยอะฮะ เพราะว่าเรามีขาที่ค้ำอยู่ก็คือขานี้ อ่า นวดไป ก้นลอยไว้นะฮะ จะได้ถ่ายได้ ต่อไปเลเวลที่สามนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มน้ำหนักบริเวณที่เราต้องการจะนวดนะครับ ก็คือการเอาขาข้างเนี่ยมาไขว้กันนะ อ่านี่ อ่าผมลองสลับข้างดูบ้าง อ่าผมจะไขว้กันอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เราจะเหลือจุดที่นวดเนี่ยคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยอันเดียว แต่เรามีน้ำหนักของขาข้างเพิ่มมา อย่าลืมครับผ่อนคลายตรงที่เราต้องการจะนวดอย่าไปเกร็งสู้นะครับ นวดไป ถ้ารู้สึกไม่ไหวเจ็บเกินเพราะน่องเนี่ยมันเจ็บมากนะครับ อ่าเรามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือการไถสักสามทีครับ หนึ่ง สอง สาม มากเลยพักก่อน พัก ไถต่อ หนึ่ง สอง สาม พัก แล้วก็ไถต่ออย่างเงี้ยนะ จนกว่าจะครบ สิบ หรือ สิบสอง ครั้ง ก็กำลังดีนะครับ โอเคครับ ท่าต่อไปนะ อันนี้เรากลับไล่ขึ้นมานะ จนถึง hamstring นะ อันนี้เนี่ยนักวิ่งก็ทำ หรือว่านักกีฬาหลายๆชนิดเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะ ก็คือท่านวด hamstring อ่า ทำไง นี่ เราตั้งมือไว้ก่อนนะ แล้วก็คล้ายๆเดิมเลย เปลี่ยนจากน่องมาวางไว้ที่ตรง hamstring อ่ะ ท่านี้นะ ยกตัวขึ้น ไถ เราจะไม่ไถเยอะเกิน ถ้าผมไถเยอะเกิน ปื๊ด สมมติว่าลื่น อ่ะ หัวเราก็จะกระแทกพื้นได้นะครับ ปรับระดับให้ดีนะครับ อยู่ในจุดที่เราต้องการที่จะนวดนะครับ ยกก้นขึ้น ขาลอย ไถ มา อันนี้เนี่ยเราก็นวดเบาๆไปก่อนนะครับ ทำความคุ้นเคยกับเจ้าโฟมโรลเลอร์ อ่า โอเค เลเวลถัดมานะครับ เราจะเหลือแค่ขาข้างเดียว นี่เราก็จะกดได้หนักขึ้นนะ แล้วเราถ่ายน้ำหนักลงไปที่ hamstring ฝั่งนี้เน้นๆเลย ผมต้องการที่จะนวดฝั่งขวา ผมถ่ายน้ำหนักที่ฝั่งขวานะครับ แล้วข้างฝั่งซ้ายเนี่ย ประคองเอาไว้ นวดลงไป เน้นๆกดน้ำหนักลงไป อ่า การเอาขาข้างนึงมาวางเนี่ย ช่วยในการลดภาระของแขนด้วยนะครับ โอเคครับ ถัดมาเลเวลที่สามนะครับ เอาขาขึ้นมาไขว้ครับ แบบนี้ อย่าลืมผ่อนคลายตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเจ็บมากทำยังไง แบบเมื่อกี้เลย ทำแค่สามครั้งพอ หนึ่ง สอง และสามครับ พัก โอเคขึ้น รู้สึกดีขึ้น อ่ะ ทำต่อ สอง สาม ทำแบบนี้จนกว่าจะครบ สิบสอง ครั้งนะครับ มาต่อกันในท่าที่สามนะครับ ท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นท่าแถมของผมนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเคยเจอนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยซ้อมวิ่ง ก็คือเจ็บหัวเข่าด้านนอกนะครับ และหนึ่งในสาเหตุนั้นเนี่ยก็คือเส้นเอ็นตรงนี้นะครับ มันตึง ซึ่งเราสามารถใช้ไอ้เจ้านี่เนี่ยในการนวดคลายได้นะครับ อ่ะ ทำยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ setup จะเป็นแบบนี้นะครับ อันท่านี้เนี่ยจะค่อนข้างเจ็บนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง อ่ะ วางนี้ครับ ต้นขาด้านข้าง เราต้องการนวดต้นขาด้านข้างด้านนอกนะครับ วางตรงนี้ มือวางไว้แบบนี้นะครับ อ่า บัดจัด balance ให้ดี อย่าให้เซไปเซมา แล้วก็มือเนี่ยระวังเจ็บข้อมือด้วยนะครับ ถ่ายน้ำหนักดีๆ อ่า โอเค ขั้นแรกนะครับ เราเอาขาวางไว้ก่อน support ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแรงมันกดเยอะเกิน นวดไป ขาปลายเท้าฝั่งที่ต้องการจะนวดลอยไว้ครับ สังเกตสีหน้านะครับ มันตึงมากครับท่านี้ เพิ่มความยากครับ อ่า วางงี้เลย ผ่อนคลายนะครับ น้ำหนักจะไม่ลงขาข้างนี้เยอะ ไม่ลงที่มือเยอะ ลงที่ขาข้างที่ต้องการจะนวดเยอะๆนะครับ เจ็บทำยังไง พัก สามครั้ง เน้นๆ สาม พัก หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ทำไม่ได้ประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับ ก็กำลังดีเลย ไอ้ท่าแถมนี้นะครับ ก็ขอเป็นสำหรับคนที่เริ่มเซียนแล้วนะครับ ในการใช้เจ้าโฟมโรลเลอร์นะ แล้วค่อยเอาท่านี้เนี่ยมาใช้นะ เพราะว่ามันท่าค่อนข้างพิสดารนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวานะ เดี๋ยวจะลื่น เดี๋ยวจะล้มได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ รวมถึงทั้งการถ่ายน้ำหนักนะครับ กับความเคยชินกับเจ้าตัวโฟมโรลเลอร์อันนี้นะ ถ้าถ่ายน้ำหนักเน้นมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะเจ็บได้นะครับตอนนวด ต่อไปขึ้นมาในส่วนของ upper body ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าชิวๆเลยนะ ก็คือท่านวดหลังกลางนะ ผมใช้ใช้ใช้คำว่าหลังกลางแล้วกัน อาจจะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เงียบเงียบเงียบ sit up ก็ง่ายๆครับ อันนี้ไม่ยากเลย นี่ครับ นั่งพิงไปเลย ใช้คำว่านอนดีกว่า อย่างนี้ อ่า อ่า ยกก้นขึ้นนะครับ ไถ ใช้ขาดันนะครับ พยายามอย่าเกร็งหลังนะครับ อ่า เราสามารถเอียงได้นะครับ เพื่อเน้นไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ อ่า สมมติฝั่งนี้ผมเอียงขวา เอียงซ้าย ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ยกก้นขึ้นเนี่ย เราจะไถกับเจ้านี่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมยกก้นขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมาเป็นท่าสุดท้ายนะครับ อันนี้ท่าไคลแม็กซ์เลยนะครับ สำหรับนักกีฬาว่ายน้ำนะ เป็นท่าที่ เป็นท่าที่ใครทำนะครับ ก็เสร็จหมดทุกครับทุกรายนะครับ เจ็บมากนะครับท่านี้ อ่า โอเค เรา set up ยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราจะเอาใต้จักรแร้ของเรานะครับ วางตรงโฟมโรลเลอร์นะครับ อ่า ยืดแขนตรงไปแบบนี้นะครับ และขา set up แบบนี้ครับ ขาข้างนี้ set up ไว้แบบนี้ อ่า ส่วนมือนะครับ เราจะเท้าเอาไว้แบบนี้ มาต่อกันในส่วนของสิ่งที่เราต้องการจะนวดนะครับ ก็คือเราจะนวดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ครับ มับมับทำยังไงนะครับ เลเวลแรกนะฮะ เราแค่ชูแขนขึ้นมานะครับ ถ้าสำหรับคนที่เจ็บมากเนี่ย แค่นี้ก็ตึงแล้ว แล้วก็หมุนก่อน วอร์มก่อน เขย่าก่อน ใช้ขาข้างนี้เขย่าดันตัวขึ้นดันตัวลงนะ เนี่ยฮะ แค่นี้ก็เจ็บแล้ว อ่ะ สำหรับเลเวลแรกนะ เจ็บมากให้พักนะ ทำแค่สามทีแล้วพัก ไปต่อฮะ แล้วต่อกันกับเซตจริงนะฮะ เซตจริง เราจะทำแบบนี้ครับ set up นะครับ โดยการยกตัวขึ้นเล็กน้อยนะ และกดน้ำหนักไปที่ใต้จักรแลนะ ผมขอใช้คำว่าตำแหน่งใต้จักรแลครับ ในส่วนของชื่อหรือว่ารายละเอียดกล้ามเนื้อเนี่ย ผมจะไม่ใส่ลงไปนะ แล้วก็ไถครับ Set up เพิ่มเติมนะครับ เท้าเราเนี่ย จะค้ำน้ำหนักเอาไว้นะครับ มือเราเนี่ยจะช่วยประคองเท้าอีกข้างเนี่ยเราก็จะประคองเหมือนกันนะครับ แต่สำคัญคือ สะโพกเนี่ยเราจะไม่ทิ้งน้ำหนักลงไปที่พื้นนะ เพราะถ้าเราทิ้งน้ำหนักลงไปที่พื้นเนี่ย มันก็จะไม่ต่างอะไรกับการ warm เมื่อกี้เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่าเมื่อกี้ แต่ว่าข้างขวาเนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะครับ มันตึงมากเลย ผมสลับเป็นข้างซ้ายแล้วกันครับ มันเจ็บเกิน อย่างที่ผมบอกไปนะฮะสำหรับการ roll เนี่ย ถ้ามันเจ็บมากเราต้องค่อยๆทำนะครับ อาศัยการทำบ่อยๆนะครับ ร่วมกับการ stretching เนี่ย มันก็จะทำให้ระบบการ recovery ของเราเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ โอเค set up อย่าลืมค้ำไว้ ยกตัวขึ้น แขนตรง แขนข้างที่ต้องการจะนวดตรงนะครับ อ่า ไป มับ สังเกตว่าตัวผมเนี่ยจะไม่ได้ทิ้งน้ำหนักลงบนพื้นมากนะฮะ จะมีมือข้างนี้และขาข้างนี้ค้ำไว้อยู่ เจ็บมาก โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ได้ไอเดียในการใช้เจ้าโฟมโรลเลอร์กันไหมฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ